เราทำได้เอาละ
Come on.
มาเร็วให้ตายสิ
More on the way. Barricade the door.
ยังมาอีกกั้นประตูไว้ แล้วในโรงเรียนนี่มันตัวแบบ
This ain't gonna hold them for long.
ตัวหนักเลย เจ้านี้คงกันพวกมันได้ไม่นานหรอก
Sound good.
นั่นฟังดูไม่ดีเลยนะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ไม่นะ อะไร นั่นอะไรอะ
Goddamn bloater!
นั่นแล้วมันโบรเตอร์คืออะไรอะ
Cover.
เอลลี่หาที่กำบัง คืออะไรวะ รู้แล้วทำไมให้ลูกซองมาเยอะ เฮ้ย
Just stay away from.
อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปาระเบิด เอานี่ไปก่อน อุ้ย โอ้ไม่ โอ้โอ้ เรียบร้อย